สวัสดีครับพบกับคนน่าคุยและผมเคนโดนะครับคุณผู้ชมครับคนน่าคุยวันนี้เธอเชื่อในปาฏิหาริย์แห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตัวเองเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเราเองได้เธอคนนี้เชื่อเสมอว่าวันหนึ่งฉันต้องมีชีวิตที่ดีกว่าจากลูกจ้างซึ่งอยู่ในตลาดไทยทำงานกว่าเก้าปีนะฮะชีวิตได้วันละห้าร้อยบาท แต่เธอบอกว่าชีวิตฉันจะต้องไม่อยู่แค่ตรงนั้นวันนี้เธอเปลี่ยนแปลงหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับเพราะว่าเธอมาเจอโอกาสในธุรกิจออนไลน์ไปคุยกับเธอนะครับคุณยาสิกันเอกชิสนุพงศ์หรือว่าคุณโซดานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือสภาพของคนที่ทำงานในตลาดสดเหรอ
เมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
คือเมื่อก่อนไม่ได้สวยแบบนี้
ใช่ค่ะ
ก่อนจะมาสวยแบบนี้เนี่ยคุณโซดาครับสภาพตอนที่ทำงานในตลาดไทยเนี่ยเราอยู่ในสภาพแบบไหนอะ
เรียกว่าเป็นเสื้อยืด กางเกงยีน รองเท้าแตะแบบนั้นเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้มียูนิฟอร์มในการทำงานเลย
รายได้ก็วันหนึ่งประมาณสักกี่บาทนะครับ
ถ้าเอาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยคือได้วันละสามร้อย
อืม
จนกระเถิบกระเถิบมาเก้าปีกว่าๆค่ะ ก็ได้ล่าสุดก็คือวันละห้าร้อย
เก้าปีนะจากสามร้อยครับคุณผู้ชมสามร้อย
ใช่
เก้าปีเพิ่มเป็นห้าร้อยบาท
ใช่ค่ะ
เราพอใจเหรอชีวิตแบบนั้นนะ
ณตอนนั้นนะคะ คือค่อนข้างที่จะแบบเออคิดว่าได้ประมาณเนี้ยในชีวิตเราถือว่าเยอะแล้วกับการที่เราจะต้องหาเงินใช้เอง
ตอนที่ทำงานที่ตลาดไทยอ่ะเคยจับเงินแสนเคยจับเงินล้านกับเขาไหม
เอาตรงเก็บมาเก้าปีกว่าๆไม่ถึงแสนเลยค่ะ
อยากมีไหม
อยากมีมาก <laughs>
คือชีวิตตอนนั้นมันอยู่ในตลาดคุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าคนที่ทำงานในตลาดจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยมันก็จะเจอกับคนเดิมๆคือเจอคนแบบเรานี่แหละ
แบบเราเลยค่ะ
แล้วเราก็ล็อกความคิดว่าชีวิตเราก็ไปไหนไม่ได้เพราะว่าเราก็ต้องเป็นลูกจ้างแบบนี้ตลอดไป
ถูกต้องค่ะ
คือลำบากไปหมดอะ
อ่าใช่
เจอแต่คนที่แบบสภาพเป็นแบบเราคุณผู้ชมนี่กำลังจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงของชีวิตคุณโซดาแล้วนะครับคนที่ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพราะอะไรทำงานแบบซ้ำๆกันมาเกือบสิบปี
ใช่ค่ะ
นั่นมันหมายความว่าขยับตัวยากละ
ขยับยากมาก <laughs>
แล้วโอกาสก็เข้ามาอะไรคือโอกาสสำคัญที่ทำให้ชีวิตของโซดาเปลี่ยนไปจนกลายเป็นโซดาที่สวยงามเหมือนทุกวันนี้ฮะ
ค่ะ ถ้าย้อนกลับไปนะคะ สามปีที่แล้วค่ะ เล่น Facebook อยู่ค่ะ แล้วก็บังเอิญค่ะ ไปเจอแอดโฆษณานะคะ ของพี่ชายท่านหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าคุณพอ วรัตพล วรัตวรกุลค่ะ ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ย เห็นเขาจากรายการที่เขาไปออกรายการตีสิบ แล้วไปสะดุดคำพูดคำพูดหนึ่งค่ะ ที่เขาว่า ขยันเป็นเรื่องที่ดีแต่ขยันผิดที่สิบปีไม่รวย คือจึกมากกับคำนั้น คือสะดุดเลย
คือ คือกระแทก
กระแทกมาก
กระแทกใจมากเพราะอะไรเพราะตอนทำงานตลาดเนี่ยขยันขันแข็งมาก่อนกลับที่หลัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ตื่นตั้งแต่ตีห้าค่ะเข้างาน
ครับ
แล้วก็เลิกงานเนี่ย ก็คือทำทุกอย่างในร้าน กว่าจะเสร็จ กว่าจะอะไรสต็อกนู่นนี่นั่นเสร็จ ก็นู่นเลยค่ะ ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่ม
อืมขยันแบบนี้ได้เงินมากกว่าชาวบ้านเขาไหม
ก็เท่าเดิมค่ะ
<laughs> นี่ต้องให้โล่นะโล่ขยันแห่งชาติเลยนะขยันมากกว่าคนอื่นแต่ได้เงินเท่ากับคนอื่น
<laughs> ค่ะ
พอมาเจอโฆษณาของคุณพอ
ใช่ค่ะ
มันมีคำคมกระแทกหน้าตัวเองปั้ง
ค่ะ คือเก็ตเลยตอนนั้นคือคิดว่า เฮ้ย นี่มันเก้าปีกว่าแล้วนะ มันจะสิบปีแล้วอะ
ครับ
เรายังไม่รวยเลย คือหันกลับมามองตัวเองค่ะ คือเริ่มสะดุดแล้วก็เริ่มจึกละ ทีนี้เราก็เริ่มมองหาแล้วค่ะ ว่าเอ๊ะ แล้วมันจะมีธุรกิจอะไรล่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้
ครับ
ค่ะ ซึ่งตัวเองน่ะเป็นคนเชื่อมาโดยตลอดว่า เออ จริงๆอะ คือถ้าเราเอาความขยันจากที่เราใช้ในงานประจำของเรานี่แหละ มาปรับใช้กับธุรกิจ มันน่าที่จะตอบโจทย์เรามากกว่านี้
คือมันต้องมาเจอธุรกิจที่ใช่นะฮะแล้วก็เป็นธุรกิจที่สร้างเงินเท่ากับแรงที่เราทำลงไป
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
บางคนนะคุณผู้ชมเขาเห็นโอกาสเขาจะลังเลว่าใช่ปะวะโม้ปะวะเปลี่ยนได้จริงเหรอเพราะว่าคุณพอเนี่ยประวัติก็คือเป็นลูกกรรมกรเฮ้ย
ลูกกรรมกร
ลูกกรรมกรจะรวยได้เหรอเราไม่เอ๊ะหรือว่าเอ๊ะหลอกเราหรือเปล่าเอ้ยเราทำดีไหมเพราะโซดาเนี่ยกระโดดลงไปทำทันที
กระโดดลงไปเลย ตอนนั้นคือโซดาเห็นนะคะ ว่าคือพี่เขาเนี่ยบอกเลยว่าพี่เขาอะมีโรงเรียนสอน เขาสอนแบบจับมือทำ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่โซดาเชื่อคือเขาสอนมาจากประสบการณ์ของเขา ซึ่งตรงนี้ค่ะที่โซดาค่อนข้างที่จะมั่นใจ เพราะว่าคือที่เราเรียนมา
อือฮึ
เราก็ไม่ได้เอามาใช้ในงานประจำจริงๆ
ครับ
แต่อันเนี้ยเราเรียนรู้จากวิธีการของเขานะ ที่เขาทำแล้วได้ผลลัพธ์
อืม
แล้วเราเอามาใช้ โซดาก็เลยมีความเชื่อมั่นค่ะ
ฮะ
ว่าเรานี่แหละก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะทำได้
แล้ววันหนึ่งต้องมาเรียนการทำออนไลน์จากคนที่ไม่เป็นเลยเนี่ยนะฮะทางคุณพอเนี่ยเขาสอนอะไรเราทำไมเราทำเป็นได้เร็วขนาดเนี้ย
คือตอนนั้นเนี่ยพี่เขาสอนคือสอนทุกอย่างค่ะตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ฮะ
เริ่มต้นอ่ะเราจะต้องดูแลคนยังไง เราจะต้องขายแบบไหนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเครื่องมือทุกอย่างเนี่ยเขา support ในเรื่องของออนไลน์ด้วย
อือฮึ
นะคะ มีการเรียนรู้ออนไลน์
ครับ
นะคะ มีการเรียนรู้แบบตัวต่อตัวนะคะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะพัฒนาการได้รวดเร็วนะคะ ด้วยที่ระบบเนี่ยเป็น fulfillment เป็น dropship ด้วย อันนี้คือไม่ต้องเสี่ยงในการลงทุนค่ะ
เก้าปีเงินแสนไม่เคยได้จับ
ค่ะ
แต่มาทำธุรกิจออนไลน์กับบริษัทชื่ออะไรนะครับ
The Icon ค่ะ
The Icon นะฮะสามปี เรามีความเปลี่ยนแปลงในธุรกิจออนไลน์เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
รับกำไรเนี่ยกำไรนะคะก็สิบห้าล้านแล้ว
ฮะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาต <laughs> ตบบ้องหูตัวเองนิดนึงนะครับ เก้าปี
ค่ะ
ได้เงินไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแสนค่ะเงินเก็บไม่ถึงแสนค่ะ
แต่นี่ทำสามปีในการทำธุรกิจออนไลน์
ค่ะ
ได้กำไร
สิบห้าล้านบาท
กำไรสิบห้าล้าน
สิบห้าล้าน
ในสามปีถ้ายังอยู่ในตลาดคงปั่นจักรยานต่อไป
ปั่นจักรยานค่ะ
ไม่งั้นก็มอเตอร์ไซค์ห้าง
มีจักรยานอยู่หนึ่งคัน
แล้วเราได้ไลฟ์สไตล์จากธุรกิจนี้นะฮะเราได้อะไรบ้าง
ได้ท่องเที่ยวค่ะมากกว่า สิบห้า ประเทศทั่วโลกแล้วนะคะ แล้วก็ในประเทศเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงค่ะ เที่ยวกันเกือบทุกเดือนค่ะ
เราพูดได้เต็มปากไหมว่าออนไลน์เปลี่ยนชีวิต
คือเปลี่ยนไป แม้กระทั่งตัวเองเนี่ยคิดว่าเฮ้ยตัวเราเองอ่ะมันไม่น่าจะมาเร็วขนาดนี้ แล้วก็ไม่น่าจะมาได้ไกลขนาดนี้ ทุกวันนี้ยังเหมือนแบบฝันค่ะ
ฮะ
เหมือนฝันเลย ถ้าย้อนกลับไปนี่ ก็ยังคิดว่าเออดีนะที่วันนั้นเราตัดสินใจที่จะเริ่มต้น ถ้ายิ่งเราเริ่มเร็วเราก็ยิ่งได้เร็ว
คุณผู้ชมครับผมท้ากันแล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตก็ลองติดต่อนะฮะคุณโซดาเข้ามาได้
ค่ะ
ยินดีที่จะสอนให้
ยินดีค่ะ
เชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นกับชีวิตมนุษย์ได้ทุกๆคนนะครับถ้าคุณเห็นโอกาสแล้วคุณคว้าโอกาสนั้นคุณขยันหมั่นเพียรศึกษามันอย่างจริงๆจังๆทำมันทุกวี่ทุกวันผลตอบรับคุณก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เหมือนกับผู้หญิงคนนี้นะฮะในอดีตเป็นแค่ลูกจ้างในตลาดไทยวันนี้ผมใช้คำนี้ได้เลยนะฮะเธอเป็นเศรษฐีจากธุรกิจออนไลน์แล้วนะครับชื่นชมจริงๆนะฮะคนน่าคุยวันนี้นะครับคุณโซดานะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ